เกี่ยวกับว่า เจแมน
กับ ว้ายไม่จริงค่ะก็คือว่าคำถามก็คือพี่ดีเจเจ๊แหม่ม มีปัญหากับทางช่อง แล้วก็พวกเราหมายถึง
จัดรายการไม่เข้าขากันเลยก็เลยแบบ
พวกเรานี่คือทุกคนทีมงาน จนไม่สามารถทำได้แล้วไปทำที่อื่นไม่จริงค่ะทุกวันนี้ใหม่ก็ยังไลค์รูปของพี่เจ๊แหม่มอยู่นะคะแล้วก็ยังตาม follow พี่เจ๊แหม่มอยู่แล้วก็ไม่เคยเลิกไลค์ไม่เคยเลิก follow เลยแล้วก็ความรู้สึกทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วก็ ถึงพี่เจ๊แหม่มอยู่หรือว่าไม่ได้อยู่ใหม่ก็ยังสวัสดีทักทายได้ปกติแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะกับทีมงานกับทางดาราทุกคนที่เคยจัดคู่กับพี่เจ๊แหม่มก็ happy ดีนะคะแล้วก็ไม่เคยมีข่าวนี้ออกมาอันนี้เพิ่งได้ยินครั้งแรกตกใจเหมือนกัน อ๋อพี่คือจะใช้คำว่าไม่ได้อยู่เนี่ยไม่ใช่ค่ะคือรายการที่พี่เจ๊แหม่มจะต้องเริ่มทำใหม่เนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นตัวพี่เจ๊แหม่มเนี่ยทำพิธีกรอีกรายการหนึ่งซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เขาวางไว้แล้วว่าใครจะต้องทำรายการไหนและใครที่จะต้องไม่ได้ทำรายการนี้อันนี้ใหม่เป็นเด็กใหม่ไม่รบกวนขอตอบคำถามของผู้ใหญ่แล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่มากกว่าส่วนใหม่หรือว่าพี่ก้องจะต้องยังอยู่รายการไฮเอ็นก็คือคำสั่งจากผู้ใหญ่เท่านั้นไม่มีการปลดแล้วก็ไม่ได้ลาออกหรือว่าไล่ออกอะไรทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวก็ต้องเจอค่ะรู้สึกว่าในช่วงปีใหม่เดี๋ยวพี่เจ๊แหม่มก็ต้องมาทำรายการใหม่กับช่อง Star Max แน่นอน
ว่าพี่แหม่มแบบแต่ว่ายังอยู่ที่ มีปัญหากับพวกทีมงานในนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบพิธีกรไม่เข้าขา
ไม่จริงเลยทีมงานทางไฮเอ็นนะคะก็น่ารักกันมากแล้วก็รักกันมากผูกพันกันมากทำงานมาปีหนึ่งไม่เคยมีปัญหากันเลยค่ะกับทีมงานเนี่ยพูดได้เลยว่าไม่มีอะไรทีมงานน่ารักมากๆนะคะแล้วก็กับพิธีกรด้วยกันทั้ง3คนเนี่ยก็น่ารักกันอยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังจิกกัดพี่แบบเล่นๆทางรายการอยู่ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะแล้วเรา ด้วยส่วนตัวของใหม่ใหม่เป็นเด็กสุดในรายการนะคะเวลาใหม่ทำอะไรสดแต่ละครั้งใหม่จะต้องขอโทษพี่เจ๊แหม่มกับขอโทษพี่ก้องตลอด นะคะซึ่งก็จะไม่มีอะไรติดใจกันแล้วแล้วก็เราไม่มีปัญหาอะไรกันจริงๆค่ะรักแล้วก็คิดถึงแล้วก็อยากร่วมงานกับพี่เจ๊แหม่มได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย
ไปยกไฟขึ้นมาวาด
ไอ้คำถามนี้คือเหมือนใหม่คนเดียวเลยนะแต่ว่าหมายถึงรวมๆใช่ไหม ก็ถ้าหากว่ารู้คำถามอันนี้ก็ อยากถามเหมือนกันแต่ไม่ใช้คำว่าเคลียร์เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะเพราะว่าก่อนที่พี่แหม่มไม่ได้ทำรายการเนี่ยพี่แหม่มก็ยังมาที่ช่องอยู่เพื่อจัดรายการอื่นก็ยังคุยอ้าวใหม่เป็นยังไงเหมือนเดิมปกติจะไม่เคลียร์ค่ะแต่ว่าอาจจะแบบเอ้ยพี่แหม่มทำไมมีข่าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยแต่ก็ปกติค่ะใหม่เป็นน้องแล้วก็เคารพแล้วก็รักพี่เจ๊แหม่มเหมือนเดิม คือปกติต้องบอกก่อนว่าใหม่กับพี่เจ๊แหม่มไม่ได้ซีกันขนาดที่แบบฮัลโหลทุกวันหรือว่าไปกินข้าวอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าจะคุยกันเฉพาะตอนที่เราทำงานเท่านั้นแล้วใหม่อาจจะแบบไม่ได้คือวัยก็ต่างกันใหม่จะไปตีซีหรอจะไปเล่นข้ามหัวอย่างเงี้ยไม่มีอะค่ะแล้วก็จะทำงานก็คือทำงานกับพี่ก้องก็จะมีช่องไฟระหว่างกันว่าเอ้ยโอเคผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีมุมส่วนตัวและอะไรที่เราสามารถเล่นได้ไม่เล่นได้คงไม่มีอะไรที่ต้องแบบโทรไปทุกวันทุกเวลามั้งบางทีเขาก็มีโลกส่วนตัวเนาะ แต่ไม่มีอะไรค่ะตกใจนะเนี่ย
แล้วคุณ
ก็ happy ค่ะก็ดีค่ะก็ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้มั้งอาจจะหรือไม่ก็โอ้ยนี่ถ้าต้นเดือนก็ไหวไหมเนี่ย ถ้าต้นเดือนก็แปลกแล้วไม่คงไม่ใช่ต้นเดือนแล้วก็ไม่ใช่ต้นปีหรอกค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะแบบว่าถ้าไม่ปลายปีหน้าก็อาจจะเป็นปีนู้นก็คือปี58อะไรอย่างเงี้ย ไม่นานบางทีนะในสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้ใช่ก็ได้บางครั้งใหม่ไม่อยากบอกไปว่าเราจะต้องแบบแต่งงานและแต่งงานชัวร์สมมติถ้าใหม่บอกว่าใหม่แต่งชัวร์แล้วอยู่ดีๆสมมุติว่าเลิกกันขึ้นมาใหม่เสียนะคะผู้หญิงก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะก็พูดกลางๆดีกว่ารอให้แบบว่าชัดเจนชัวร์ๆแต่อย่างน้อยๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็มี สร้อยข้อมือคล้องใจอันนี้แหละค่ะที่ถอดไม่ได้
ยังไงครับเพราะ
วันเกิดค่ะวันเกิดคือห้ามถอดเหมือนถ้าถอดก็จะแบบว่าจะน้อยใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบเอ๊ยยังไงเนี่ยทำไมใส่ทองมาเข้ากับสุคนวาเหรอโดนบังคับนิดนึง
อย่างนี้เรียกว่าเป็นการตีตาจองล่วงหน้า
ไม่หรอกค่ะคุณแม่น่ารักค่ะคุณแม่เขาไม่ได้ตีตราจองนะคะแต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เอ็นดูเราเขาก็อยากจะให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขารู้สึกดีกับเราเราก็รู้สึกดีกับท่านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้สั่งหรอกว่าห้ามถอดแต่เราก็รู้สึกว่าเราคิดแทนผู้ใหญ่
กี่บาท
ไม่ทราบใครจะไปถามเขาล่ะ <laughs> เขาให้มานี่จะไปถามเขาเหรอ เขาตอนแรกจะฝากมาให้กับทางพี่ไตแต่เขาบอกว่าให้เข้ามาเอาเองที่ตัว อะไรอย่างงี้แค่นั้นพูดแค่นี้แล้วก็ โอ้เขาพูดบ่อยมากเขาก็อยากให้แต่งงานมีครอบครัวกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้รักกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่อยากจะรับปากกับผู้ใหญ่เพราะเราไม่รู้ใหม่เป็นคนที่กลัวอนาคตไม่อยากที่จะแบบว่าอุ้ยแน่นอนค่ะเดี๋ยวทีนี้จะเสียทั้งผู้ใหญ่เสียทั้งพี่ไตอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เคยดูฤกษ์นะคะแต่ว่าทางพี่ไตกับคุณแม่หรือน้องสาวก็เคยไปดูกันมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนไม่เคยถามแต่รู้ว่าแวว อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่งคือช่วงนี้ก็ค่อนข้างห่างกันบ้างเพราะว่างานของแต่ละคนก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะดูว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราห่างกันนานๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงไหมถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆเราแต่งงานกันขึ้นมาบางครั้งเราก็ต้องมีหลากหลายอารมณ์กันเนาะบางทีเราก็ต้องผ่านตรงนี้กันมาก่อนถึงจะ4 ปีแล้วแต่4 ปีไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบทุกอย่างมันโอเคหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโทษโทษ
แค่นี้นะ เดี๋ยวจำหน้าก่อน ไม่แก่
พัง
ไม่แก่ค่ะ แล้วก็ใหม่ยังไม่ได้แก่แต่ว่าพี่ไตก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วมาทำไมไม่ต้องมาก็ได้
เขาเข้าใจค่ะจริง
ไม่ได้ต้องมา
ๆใจของใหม่ใหม่ยังไม่อยากแต่ง เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบว่าทำเงินให้พ่อแม่ได้เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้พ่อแม่เขาโอเคมากกว่า
เวลากล้องพังไม่เห็นมาเลย
เวลากล้องพังไม่เห็นมาเลย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นไปได้รักจริงไม่มีปัญหา
พังไม่เห็นมาเลย
อะไรนะอีกทีดิ
กันก็น่าจะไม่เกิน2 ปี
มัน
มั้งอายุไม่เป็นไร
เวลากล้องไม่พัง
เอ
ค่ะ
ไม่เห็นมาเลย
อ พูดอย่างนี้
พูดไม่ชัดเหรอ
ไม่ชัดไม่ชัด
เขาอยากมีนะคะ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าคิดอะไรมากเดี๋ยวนี้มันมี
มันตกไปประโยคนึง
ไม่เห็นทันเลยเนี่ยพูด
เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของการแพทย์เข้ามาช่วยเยอะแยะ
มันเร็วไป
ไม่เป็นไร
เวลา
ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว
ค่ะเอาที่แบบว่าเรา take care พ่อแม่ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คุณย่าก็เพิ่งเสียไปด้วย
ที่กล้องไม่พังไม่เห็นมาเลย
เรายังไม่อยากโฟกัสในเรื่องของงานแต่งตอนที่คุณย่าเสียอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะให้ผ่านในช่วงของการไว้อาลัยให้กับคุณย่าไปก่อนแล้วกัน
7:40แล้วนะ